ค่ะมากันที่ข่าวต่อมานะคะในยุคที่โลกขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจดิจิทัลค่ะการพัฒนาทักษะที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานในอนาคตนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็ได้เดินหน้าภารกิจสร้างผู้นำแห่งอนาคตค่ะจัดงาน CBS Grand Open House 2025 นะคะที่สามย่านมิตรทาวน์ค่ะเปิดบ้านต้อนรับผู้สนใจเข้าศึกษาต่อทางด้านบริหารธุรกิจนะคะพร้อมกับชูหลักสูตรตอบโจทย์โลกธุรกิจและทักษะแห่งอนาคตค่ะเพื่อเสริมทักษะตอบโจทย์เศรษฐกิจยุคดิจิทัลนะคะซึ่งภายในงานนะคะก็มีการแนะนำหลักสูตรครบเลยค่ะทั้งระดับปริญญาตรีนะคะหลักสูตรการบริหารธุรกิจนานาชาติปริญญาโทและปริญญาเอกค่ะรวมไปถึงกิจกรรมในการให้ความรู้และการแนะแนวเส้นทางอาชีพจากคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะและศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จค่ะเปิดเส้นทางแห่งอนาคตนะคะจากโอกาสสู่ความเชี่ยวชาญงานนี้นะคะบอกได้เลยว่าไม่ใช่เป็นเพียงเวทีแนะนำหลักสูตรนะคะแต่เป็นกิจกรรมที่สร้างความเข้าใจของโครงสร้างตลาดแรงงานทักษะที่จำเป็นและแนวโน้มเศรษฐกิจดิจิทัลที่กำลังขับเคลื่อนทั่วโลกนะคะให้กับผู้ที่สนใจซึ่งสอดคล้องกับความท้าทายของเศรษฐกิจโลกนะคะแล้วก็เป็นอีกก้าวสำคัญค่ะในการสนับสนุนการพัฒนากำลังคนคุณภาพซึ่งเป็นรากฐานของความสามารถการแข่งขันของประเทศนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของท่านคณบดีกันค่ะ
การจัดงาน Open House ของเราเนี่ยปีนี้เป็นปีที่เราจัดรวมกันทั้งป.ตรีตอนเช้าของ BBA แล้วก็ปริญญาโทปริญญาเอกในระดับตอนบ่ายนะครับก็เข้าใจว่างานนี้น่าจะเป็นงานที่ทำให้คนที่สนใจทั้งนักเรียนมัธยมปลายรวมถึงคนที่สนใจระดับปริญญาโทปริญญาเอกเราเนี่ยได้เข้าใจว่าในการเรียนในคณะเนี่ยเป็นยังไงบ้างภาพรวมต่างๆรวมถึงการใช้ชีวิตต่างๆในคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีเนี่ยเป็นยังไงคณะเราเนี่ยจะพยายามจัดสรรต่างๆครับทั้งในเรื่องขององค์ความรู้ประสบการณ์รวมถึง Ecosystem ต่างๆครับที่ทำให้การเรียนของเราเนี่ยหล่อหลอมให้กับนิสิตเป็นผู้ที่สามารถจบไปเนี่ยสามารถรับใช้สังคมได้อย่างดีครับ